และนี่ก็คือครอบครัว Italian Brainrot ของฉันเอง ก่อนรับชมคลิปกดไลค์ให้กับพวกฉันหน่อยนะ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 กดไลค์ให้กับพวกฉันหน่อย กดหรือยัง กดหรือยัง กดหรือยังเอ่ย กดแล้วขอบคุณมากๆเลย พวกเรากลับได้ เดี๋ยวขอดูสักรอบหนึ่งกดหรือยังเอ่ย กดให้แล้ว ขอบคุณมากๆเลย
อัปเดตสัตว์ใหม่เข้ามาแล้วนะครับทุกคนสำหรับ Steal a Brainrot ในเวอร์ชัน gmod นะครับทุกคนเย้ เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้มีสัตว์อะไรที่มาใหม่กันบ้างโอ้โหเพียบเลยนะครับโอเคขอไปดูบ้านของคนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าไงครับสนใจที่จะซื้อไหมครับไอ้พวก brainrot พวกนี้ผมจับมาได้โอ้นี่คือเป็นลูกๆของมันเลยนะครับ
ไหนเอ่ยว้าวจริงด้วยครับนี่คือลูกๆของเจ้า Italian Brainrot นะครับขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
มีใครบ้างเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยวนี่มันคือเจ้ากระรอกนี่นาแต่ว่ามีปืนฉีดน้ำด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่ก็คือเจ้าเป็ดเครื่องบินเอ๊ะเวอร์ชันนี้น่ารักมากๆเลยนะเนี่ย แล้วก็มีเจ้ากบยางรถยนต์โอดินดินดูดโอ้โหตัวเล็กแต่ว่ามีกล้ามนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยว มันคือวัวกลายพันธุ์นี่นาแต่ว่าเรืองแสงด้วย
ใช่แล้วครับนี่คือระดับ secret เลยนะครับเนี่ย
ว้าวมีวัวเรืองแสงระดับ secret ด้วยนะครับทุกคนโอ้โห โคตรเทพไปเลยนะครับ
เนี่ยสนใจบอกได้นะครับผมขายให้
ครับว่าแต่มีระดับ super secret ไหมครับ
มีครับอยู่ด้านบนเลยครับเชิญดูได้เลยครับแต่ห้ามขโมยของผมละกัน
โอเคครับขอขึ้นไปดูหน่อยละกันระดับ super secret อยู่ด้านบนนะครับฮึบใครเอ่ยเดี๋ยวใครวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโคตรเท่ไปเลยครับ มันคือเจ้าคาปูชิโน่แต่ว่ามีทั้งหมด6แขนครับว้าวโอ้โหเรืองแสงด้วยแสดงว่าจะต้องโหดมากๆแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยพวกนี้แกจับลูกๆของฉันมาเฮ้ย แกบังอาจมากถ้าฉันออกไปได้แล้วก็ฉันจะหั่นแกเป็นชิ้นๆแล้วฉันก็จะจับพวกแกกินให้หมดเลยไอ้พวกมนุษย์
โอ้โห โหดมากๆโอเคครับไปขอดูบ้านของคนถัดมาหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน บ้านของคนถัดมา สวัสดีครับว่าแต่วันนี้มีสัตว์อะไรบ้างเอ่ยมีตัวใหม่ไหมครับ
มีครับตัวใหม่ผมเพิ่งจับมาได้เลยเชิญดูได้เลยนะครับห้ามขโมยแต่ว่าสั่งซื้อได้เลยนะครับผมขายให้ถูกๆ
โอเคครับขอดูหน่อยแล้วกันมีใครบ้างเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยวเฮ้ยใครวะเนี่ยมันคือเจ้าไก่นะครับแต่ว่าไก่ใส่เสื้อเรืองแสงด้วยโอ้โหนี่คือระดับ secret เลยนะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโอ้เจ้ากระทิงนะครับ แต่ว่ามีตัวเป็นกล้วย ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเจ้าฉลามสุนัขนะครับ มีตุงตุงตุงแล้วก็จระเข้แตงโมนะครับเดี๋ยวจระเข้ทำไมมันมีฟันอยู่ด้านบนอีกแล้วเนี่ย โอ้โหทำไมแปลกขนาดนี้ ว่าแต่มีระดับ super secret ไหมครับ
มีเหมือนกันครับ อยู่ด้านบน สนใจบอกฉันได้นะ
โอเคครับ ขอขึ้นไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ ระดับ super secret ฮึบเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวกระโดดข้ามบันไดเลยนะครับ โอเค ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ฮึบฮึบใครเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวใครวะเนี่ย มันเหมือนกับกบ แต่ว่าไม่ใช่กบนะครับ มันคือจระเข้นี่นา แต่ว่าตัวของมันเป็นมันฝรั่ง น่าจะเป็นเจ้าจระเข้มันฝรั่งนะครับ โอ้ยไอตัวนี้เรืองแสงด้วย โอ้ยน่าจะจับยากนะเนี่ย ดูท่าทาง เพราะว่ามันเรืองแสงด้วยนะครับทุกคน
ฉันอยากจะกินคน ฉันหิว ฉันอยากจะกินคน ฉันขอกินมนุษย์หน่อยละกัน ฉันหิว
โอ้น่ากลัวมากๆเลยนะครับ โอเค ไปดูบ้านของคนถัดมาเลยแล้วกันนะครับทุกคน บ้านของคนนี้เลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ มีตัวอะไรบ้างเอ่ยเอ้ยทีเดียวทำไมหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ว่าแต่สนใจที่จะซื้อหรือว่าจะมาขโมยครับเนี่ย ถ้ามาขโมยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไม้ตีหัวซะเลย
โอ้ใจเย็นครับ มาดูเฉยๆครับ
โอเค ดูได้เลยครับ
มีใครบ้างเอ่ยโอ้เจ้าวัวลูกโลก อันนี้ก็คือเจ้ายีราฟแตงโมเครื่องบินด้วยนะครับ โอ้โหเป็นยีราฟที่โคตรแปลกประหลาดไปเลย ส่วนข้างในนี้ก็คือเจ้าฮอตพอตไวไฟช้างมะพร้าว แล้วก็โอ้ตัวนี้เรืองแสงด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ
มันคือเจ้าบอสตุงตุงตุง secret ครับทุกคน เรืองแสงด้วย โอ้โหจับมาได้ไงครับเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงผม ผมจับมาได้สบายมาก
โอ้โห ดูท่าทางน่าจะไปตามล่ามานานแน่เลยนะครับ หน้าตา โอ้โห ว่าแต่มีตัวระดับ super secret ไหมครับ
มีเหมือนกันครับ อยู่ด้านบนเลยดูได้แต่ห้ามขโมย
โอเคครับ ขอดูหน่อยละกันระดับ super secret ฮึบไหนเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยว ว้าว ตัวหน้าตาดูน่ารักเลยนะครับ มันมีรูปร่างเป็นปลาหมึกนี่นา แต่ว่าหัวมันเป็นน่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ครับทุกคน มันคือเจ้าบลูเบอร์รี่ปลาหมึก โอ้ย มันไม่น่ากลัวเลยไอ้ตัวนี้ มันคือตัวมันดูน่ารักดีนะครับทุกคน น่าจะเป็นลูกๆของเจ้าปลาหมึกหรือเปล่า โอ้ยไม่น่ากลัวเลย แต่ว่าระดับ super secret นะครับ เพราะว่าตัวของมันเรืองแสงด้วย โอเคครับ ไปดูบ้านหลังถัดมากันเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ ขอดูหน่อยนะครับว่าตอนนี้มีสัตว์อะไรอัปเดตมาใหม่บ้างเอ่ย
ดูได้เลยครับ ดูแล้วห้ามขโมยแล้วกันนะครับ ว่าแต่ถ้าสนใจตัวไหนก็ติดต่อผมได้เลย เดี๋ยวผมจะขายให้ราคาเป็นกันเอง
ราคาเป็นมิตรอะนะเอ้ยมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยโอเค ขอดูหน่อยแล้วกัน นี่คือเจ้าแรดเดี๋ยวตัวของมันทำไมเป็นกลมๆแบบนี้เหมือนกับไข่เลยนะครับ แต่ว่ามันน่าจะเป็นมันฝรั่งครับทุกคน แรดมันฝรั่ง นี่ก็คือเจ้าเชฟปู เจ้าโลมากล้วย แล้วก็เจ้าอูฐรถยนต์ เจ้าหมูระเบิดโอ้ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีตัวโหดเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เฮ้ยใครว่าฉันไม่โหดแล้วกว่าฉันจับมาได้ดูสิผมฉันขาวทั้งหัวแล้วเนี่ยใช้เวลาจับนานมาก
โอ้จริงด้วยครับ ว่าแต่มีตัวระดับ super secret ไหมครับ
มีเหมือนกันอยู่ด้านบน
อยู่ด้านบนขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ ระดับ super secret จะขนาดไหนเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวตัวอะไรเอ่ย ว้าวมันเหมือนกับแก้วมังกรเลยครับทุกคน แต่ว่ามีหัวเป็นเต่ากระดองเป็นแก้วมังกร น่าจะเป็นเจ้าเต่าแก้วมังกร โอ้ยตัวนี้โคตรเท่ไปเลยนะครับ แถมเรืองแสงด้วย โอ้โห super secret ของจริงเลยนะเนี่ย แต่ว่าดูน่ารักดีนะครับ สีของมันสีชมพูเลย โอเคครับ ไปดูบ้านของคนถัดมากันเลยนะครับทุกคน อุ้ยเดี๋ยวบ้านหลังนี้เป็นคุณลุงนะครับสวัสดีครับคุณลุง ขอเข้าไปดูแก๊งของสัตว์กลายพันธุ์หน่อยครับ
ได้เลยครับ ว่าแต่เข้าไปดูแล้วถ้าแกขโมยฉันละก็ฉันจะขับรถของฉันนี่แหละชนแก
ใจเย็นครับ แค่ดูเฉยๆ โอ้โหคุณลุงดูท่าทางน่าจะไปตามล่ามา โอ้โห น่าจะผ่านอะไรมาเยอะครับขอดูแล้วกัน ว้าว ตัวนี้เรืองแสงด้วยครับทุกคน มันคือฉลามทะเลโลทาราล่าเวอร์ชันไหนวะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยว น่าจะเป็นตัวผู้หญิงครับ ใส่เสื้อสีชมพูด้วย โอ้โห เพิ่งเคยเห็น ทาราเลโลทาราล่าตัวผู้หญิง โอ้โห เรืองแสงด้วยนะครับ นี่ก็คือเจ้าเปปเปอร์ดินดุนนะครับ เจ้าปีศาจพริกแดง นี่ก็คือโรตีสวิตตี้ แล้วก็เจ้าจอมโจรกีวีครับ โอ้ คุณลุงก็โหดเลยนะเนี่ย สามารถจับตัวระดับ secret มาได้ด้วย
โอ้ฉันโหดกว่านั้นอีก อยู่ด้านบนมีตัวระดับ super secret ด้วย
ว้าว จริงเหรอครับเนี่ย ขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
ใครเอ่ยอยู่ด้านบน super secret คือใคร เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ สุดยอด นี่ก็คือเจ้าลิงกล้วยครับทุกคน แต่ว่ามันมี3หัวนะครับทุกคน มีอาวุธด้วย โอ้โห โคตรโหดไปเลยโอ้ยลิง3หัว เพิ่งเคยเจอครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อย่างโหดไปเลยครับ คุณลุงจับมาได้ไงเอ่ย โอ้ สุดยอดเลยนะครับ โอเคครับ ไปดูบ้านหลังถัดมากันเลยนะครับ หวัดดีครับว่าแต่มีสัตว์กลายพันธุ์แปลกๆไหมครับ
มีครับเยอะเลยครับ
โอ้ขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าม้าเปียโนแต่ว่าเรืองแสงด้วยนี่นาเจ้าม้าเปียโน ว้าวน่าจะเป็นระดับ secret นะครับ นี่ก็คือเจ้าตุ้งตุ้งตุ้งแต่ว่ารวมร่าง3ตัวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเจ้า หมูเครื่องซักผ้า ปิปิกิวี่ เจ้าลิงส้มแล้วก็เจ้านกสมองไหลโอ้โหแต่ว่าไอตัวนี้โหดนะครับเนี่ยเรืองแสงด้วยว่าแต่มีตัวระดับ super secret ไหมครับเนี่ย
โอ้สบายมาก super secret ของฉันฉันบอกเลยว่าฉันโหดกว่าใครๆ
โอ้จริงเหรอครับเนี่ยขอดูหน่อยละกันนะครับ อยู่ด้านบนใช่ไหมเอ่ยฮึบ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 ใครเอ่ยเอ้ยเดี๋ยว เอ๊ะมันคือเจ้าช้างครับแต่ว่าร่างของมันเป็นหุ่นยนต์โอ้ยโคตรเท่เลยนะครับเจ้าช้างหุ่นยนต์โอ้ มีปืนด้วยแล้วก็มีนาฬิกาอยู่ตรงกลางครับเรืองแสงโคตรโหดไปเลยโอ้ เดี๋ยวนะจับมาได้ไงเอ่ย
เฮ้ยฉันหิวฉันไม่อยากจะกินกล้วยกินอ้อยแล้วฉันอยากจะออกไปกินไอ้เจ้ามนุษย์เฮ้ยปลดปล่อยฉันทีฉันอยากจะออกไปแล้ว
โอเคครับไปดูบ้านหลังของคนถัดมาเลยนะครับถือว่าโหดมากๆเลยครับของคุณลุง บ้านหลังนี้พี่เจฟลีเคยไปละ ถัดมานะครับอู้เดี๋ยวแต่งตัวโหดมากเลยครับ ขอดูหน่อยนะครับว่ามีแก๊งอิตาเลียนเป็นหลอดตัวไหนบ้างเอ่ย
ได้เลยครับเชิญเข้าไปดูได้เลย
มีใครบ้างเอ่ยเอ๊ะนี่มันคือเฮอเลอร์ตูตรงๆนี่นาโอ้หน้าของมันสยดสยองมากเลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือบาราเดียนาคาปูชิน่าร่างเฮอเลอร์เหมือนกันโอ้ยสองตัวคู่กันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เอ้ยเรืองแสงด้วยครับทุกคน ตัวนี้ก็คือเจ้าตาตาตาซากุระครับโอ้ระดับ secret เลยนะเนี่ยเรืองแสงด้วย นี่ก็คือเจ้านาฬิกานะครับ เป็นผีนาฬิกาลิ้นยาวแล้วก็เจ้าช็อกโกแลตพุงโต โอ้ยแต่ว่าตัวนี้โหดมากๆนะครับตาตาตาซากุระว่าแต่ขอดูตัวระดับ super secret หน่อยแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับอยู่ด้านบนห้ามขโมยของฉันละกัน
โอเคครับ อยู่ด้านบน ตัวระดับ super secret ใครเอ่ยฮึบฮึบเจอแขนเจอแขน ฮึบโอ้ยเดี๋ยวมันคือเจ้าส้มนะครับทุกคนก็คือโอดินดินดุนเทปโอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับเรืองแสงด้วยมือมีมือด้วยนะครับมือใหญ่ด้วยนะเนี่ยว้าวหน้าตาของมันทำไมน่ากลัวขนาดนี้เป็นปากซ้อนปากด้วยนะครับเนี่ย โอเคครับแล้วก็บ้านหลังสุดท้าย หวัดดีครับ ขอดูหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีสัตว์แปลกๆอะไรบ้างเอ่ย
ได้เลยครับถ้าสนใจ สั่งซื้อจากผมได้เลยผมขายให้ราคาเป็นมิตร
โอ้มิจฉาชีพอีกแล้ว ใครเอ่ย เจ้าลิงสับปะรด แพนกวินมะพร้าว ทาราโลทาราล่าเฟส2เจ้าแอปเปิลเขียวแล้วก็ใครวะเนี่ยเอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีตัวเหมือนกับงูเลยนะครับแต่ว่าหัวของมันเป็นแพะน่าจะเป็นเจ้าแพะงูแน่เลยโอ้โหเรืองแสงด้วยระดับ secret เลยนะเนี่ยโอ้โห สุดยอดไปเลยขอดูตัวระดับ super secret หน่อยแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับอยู่ด้านบน
อยู่ด้านบนใช่ไหมเอ่ย ฮึบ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 เป็นไงเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวตัวใหญ่อีกแล้วครับมันคือไททันตุกตุกตุกโอ้ดูค้อนของมันใหญ่มากๆครับร่างนี้โคตรจะสุดยอดไปเลย
ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้ามนุษย์ปล่อยฉันออกไปพวกเรารวมพลังกันพวกเราจะต้องออกไปกินไอ้พวกมนุษย์ให้ได้รวมพลังแล้วเราจะไปจับมนุษย์กินกัน
โอเคครับน่าจะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอ้ถือว่าของคนนี้น่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับมีตุงตุงตุงด้วยนะครับทุกคน
เอ๊ะเดี๋ยวพวกเราทำไม
สัตว์ของเรามันดูข้างๆแปลกๆแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวพวกเราเฮ้ยตอนนี้ดูเหมือนว่าสัตว์ของพวกเรามันกำลังข้างเอ้ยอะไรเอ่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวอีกแล้วครับทุกคนเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย
ฮ่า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 พวกเรา
โอ้ยมีไฟฟ้าด้วย
รวมพลังกันพวกเราไปจับไอ้มนุษย์
เอ้ยประมาณมาแล้ว
ฮ่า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 
วิ่ง
แกไม่รอดแน่ไอ้เจ้ามนุษย์แกต้องเป็นอาหารของฉัน
ไม่ช่วยด้วย
ฉันไม่อยากจะกินโอ้ยฉันขอกินแกเลยละกัน